สวัสดีครับ <coughs> วันนี้ทีมงานโคราชโซลาร์เซลล์ครับผม <coughs> วันนี้เซตน้ำชุดแทงน้ำความสูงนะครับ พร้อมกับชุดโซลาร์เซลล์ นะครับเซตนี้ <coughs> แทงน้ำขนาด 4 เมตรนะครับผม 4 เมตรถัง 3,000 ลิตร 2 ใบนะครับ ถังอยู่ตรงนู้นครับ 2 ใบนะครับ ตัวนี้จะเป็นชุดงานฐานรากนะครับทีมงาน วันนี้เราขุดหลุม เจาะรูเข็มเรียบร้อยแล้วครับ ทีมงานก็จะเชื่อมโครงสร้างเป็นแป๊บน้ำทั้งหมดนะครับ เหล็กกลมนะครับเราใช้เหล็กกลมแป๊บน้ำทั้งหมด งานเชื่อมเข้ามุมเข้าฉากนะครับ งานตีปอกคานปอกเสานะครับ ทีมงานก็กำลังเตรียมปอกงานปอกคานปอกเสานะครับตัวนี้ แล้วก็ดัดงานเข้ารูปนะครับ ตอนนี้ทีมงานนะครับ ได้ สวยงามครับผมแข็งแรงแน่นอนนะครับ นี่ก็แผนกดัดเหล็กนะครับเราดัดเหล็กเข้าเอาแบบสวยงามนะครับผม มากด้วยประสบการณ์ครับผมอันนี้ทีมงานอายุงานกว่า 70 ปีแล้วนะครับผม
ทำถึง30
รับประกันคุณภาพครับนี่70 ปี นะครับสังเกตได้ที่หัวนะครับผม งานได้คุณภาพแน่นอนมากประสบการณ์ครับผมแข็งแรงแน่นอน นี่อันนี้ดัดแล้วนะครับดัดมาตีปอกเสานะครับสวยงามเลยครับผมงานได้คุณภาพเลย ครับสวยงามครับ <coughs> นั้นเราใส่ใจทุกรายละเอียดทุกจุดนะครับผม สวยงามเลยนะครับ <coughs> อันนี้ก็จะเป็นงานท่อ PVC เตรียมลงบ่อบาดาลนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นบ่อบาดาลตรงนี้ ครับนี่จะเป็นงานบ่อบาดาลตัวนี้เป็น submerse 2แรงนะครับ2แรง2ระบบ AC/DC นะครับ จะลงบ่อนี้ นะครับ เป็นตัว submerse นะครับ <coughs> submerse ตัวนี้ไม่แค่อยู่ที่110 เมตรนะครับน้ำอยู่ที่13 คิวนะครับตัวนี้ ตัวนี้ นี่ก็จะเป็นงาน ที่ปอกเราใช้เหล็กข้ออ้อยนะครับผม งานที่ครับงานปอกแข็งแรงแน่นอนครับผม งานคุณภาพเลยนะ ปอกที่คานสวยงามเป็นช่างมืออาชีพนะครับผม ของเราแต้มเอานะครับผมเราไม่ได้ผูกนะครับตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นคานวางนะครับ นี่มาดูตัวหลุมกันนะครับนิดนึง นะครับหลุมขนาด1 เมตรคูณ1 เมตรนะครับผมเจาะรูเข็มลงไปนู่นครับ เจาะรูเข็มแล้วก็มีรูเข็มข้างกันทรุดอีกนะครับ2ชุด นะครับตัวนี้ แต่ละหลุมนะครับ ดังนั้น ได้คุณภาพแน่นอนครับผมลูกค้าไม่ต้องกลัวรับประกันงานทรุดตัว5 ปีนะครับ แข็งแรงแน่นอน ครับผมนี่ ตัวเหล็กเราใช้เป็นแป๊บน้ำทั้งหมดนะครับ ตัวนี้เสาจะเป็นขนาด 3 นิ้วนะครับ ตัวนี้ <coughs> โครงสร้างถังใหญ่ นะครับ นี่เป็นแป๊บน้ำทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเราจะเชื่อมประกอบหน้างานนะครับ งานเชื่อมงานประกอบ สวยงามแน่นอนครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผมงาน คุณภาพงานดีๆนะครับผม ก็ติดต่อเราเข้ามาได้นะครับผมงานโคราชโซลาร์เซลล์ ที่เบอร์ 0922648862 นะครับผม